เรียนคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ทุกท่าน
ข้าพเจ้า นางสาว weniga poolperm ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนานวล ขอขอบพระคุณที่ให้โอกาสนำเสนอผลการปฏิบัติงานตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตในวิชาชีพครู
ข้าพเจ้ายึดมั่นในวินัยของข้าราชการครู ปฏิบัติงานตรงเวลา แต่งกายเรียบร้อย และแสดงออกอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ผู้เรียน
ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม ร่วมกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชน ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นในการบริการและเสียสละ
ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ใช้เหตุผล ความพอดี และสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองและผู้เรียน ผ่านกิจกรรมที่เน้นความอดทนและความรับผิดชอบ
จิตวิญญาณความเป็นครู คือการอยู่เคียงข้างนักเรียนในทุกก้าวของการเติบโต
ต่อไปคือผลการปฏิบัติงานในด้านการสอนและการพัฒนา ข้าพเจ้าพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะกับศักยภาพของผู้เรียน ใช้รูปแบบการฝึกตามมาตรฐาน และประเมินผลตามสภาพจริง
ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยมีเว็บไซต์แฟ้มผลงานสำหรับเก็บหลักฐานการเรียนรู้ของนักเรียน ใช้ AI ช่วยออกแบบแผนการสอนให้เหมาะกับกิจกรรม และใช้ Canva ในการสร้างสื่อประกอบการสอน และนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพื่อให้การจัดการเรียนรู้มีความชัดเจน เป็นมาตรฐาน และสะดวกต่อการติดตามพัฒนาการของผู้เรียน
จากการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ผลสัมฤทธิ์ทุกระดับชั้นสูงกว่าร้อยละ 80 และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร้อยละ 90 ขึ้นไป สะท้อนให้เห็นว่าการฝึกปฏิบัติที่ต่อเนื่องช่วยพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง นอกจากการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามภารกิจของโรงเรียนอย่างครบถ้วน ทั้งงานครูประจำชั้น งานโครงการและกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ทำงานประสานกับผู้ปกครอง และเข้าร่วมประชุม PLC อย่างต่อเนื่อง เพื่อแลกเปลี่ยนและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนครู ทุกภารกิจที่ปฏิบัติมุ่งหวังผลลัพธ์เดียวกัน คือความก้าวหน้าและความสุขของนักเรียนทุกคน
ข้าพเจ้าไม่หยุดพัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรมเพิ่มพูนทักษะที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนรู้ และเข้าร่วมประชุม PLC อย่างสม่ำเสมอ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แก้ปัญหาการสอน และนำความรู้ใหม่มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ระดับชั้น วันนี้ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูอย่างเต็มความสามารถ ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น เมตตาต่อผู้เรียน และความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าเชื่อว่า ครูที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงเด็กได้ทีละคน และท้ายที่สุดจะเปลี่ยนทั้งห้องเรียนได้